ต่อทดลองระบบน้ำครับ ใส่น้ำจาก บาดาล ลงมาพักใส่ บ่อซีเมนต์ แล้วจังปั๊ม ไปใส่ต้นทุเรียนครับใส่หัวสปริงเกอร์ คือระบบน้ำ ใส่หัวแบบหัวงูเห่าครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา การต่อระบบน้ำเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็สิทำการ ถม ส่วนท่อ พี วี ซี ครับ อันนี้คือปลูกไว้กินเอง มันสิได้กินบ่ต้องถาเบิ่ง เฮ็ดระบบน้ำ ยกโคก ปลูกให้ยกโคกขึ้นมา ยกโพนขึ้นมาแล้วต่อระบบน้ำใส่ ไปก็สิเอาใส่ สวิตช์ timer ครับ จะให้ หดเป็นเวลาเนาะ ก็สิหด ตอนเช้า สามไอ้สามสิบนาที เดี๋ยวสิ ทำการติดตั้งตัวสวิตช์ timer ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ใช้ ทดสอบเนาะครับเนาะทดสอบระบบน้ำก็ แรงดีครับแห้งดี ว่าถึงครับ ครับสวัสดีครับ